คอลลาเจนไม่จำเป็นต้องกินถ้าเข้าใจข้อเดียว ข้อเดียวของผมก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเรากินโปรตีนชนิดใดก็ตาม จะถูกย่อยเป็นกรดอะมิโนเล็กๆ แล้วกรดอะมิโนเนี่ยจะต่อสายยาวๆกลายเป็นคอลลาเจน หมายความว่าจริงๆแล้วร่างกายเราสร้างคอลลาเจนขึ้นมาเองอยู่แล้วคำถามที่หลายคนมักจะถามผมบ่อยๆว่าจำเป็นต้องกินไหมเด็กจำเป็นต้องกินไหมนะคนวัยทำงานหรือคนแก่จำเป็นต้องกินไหมผมบอกว่าถ้าเราจะกินเราจะกินในกรณีที่เราคิดว่าร่างกายเราสร้างคอลลาเจนได้ไม่เพียงพอนะประเด็นที่หนึ่งคือเรากินโปรตีนไม่พอ ส่วนใหญ่ที่ผมแนะนำก็คือวันหนึ่งเราอาจจะกินโปรตีนวันละประมาณ ศูนย์จุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมต่อวันนะครับอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยเอา ศูนย์จุดหก คูณด้วยน้ำหนักตัว หกสิบ ก็คือ สามสิบหก กรัม วันหนึ่งผมต้องกินโปรตีน สามสิบหก กรัมจากอาหารสามมื้ออยู่แล้ว แต่ถ้าเรากินไม่พอเรากลัวว่าโปรตีนที่กินไม่พอเนี่ยจะไปซ่อมแซมแค่อวัยวะภายในแต่ลืมซ่อมแซมที่ผิวผมเล็บทำให้บางทีผมบางคนร่วงง่าย ผิวแห้งนะครับ อมความชุ่มชื้นได้ไม่ค่อยดี หรือแม้แต่ทำให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพไม่ค่อยดีริ้วรอยมาเลย โอเค เราอาจจะเติมคอลลาเจนเข้าไป วันหนึ่งประมาณ ห้า กรัม ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการมาบำรุงผิวผมเล็บ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเรากินคอลลาเจนเข้าไปแต่เรากินโปรตีนจากมื้ออาหารไม่พอ คอลลาเจนเหล่านี้ที่เรากินเข้าไป มันก็จะไปซ่อมแซมอวัยวะภายในก่อนอยู่ดี ดังนั้น การกินโปรตีนเข้าไปให้เพียงพอก่อนแล้วเติมคอลลาเจนเข้าไปน่าจะได้ผลกว่านะครับ ข้อที่สองก็คือคนที่กินโปรตีนแล้วเนี่ยเพียงพอและแต่การดูดซึมแย่ลงอย่างเช่นนะครับ เราอาจจะเป็นโรคกระเพาะอาหารนะแล้วรู้สึกว่าการดูดซึมไม่ค่อยดีกินเข้าไปแล้วท้องอืดเราอาจจะกินของที่ย่อยง่าย อย่างเช่นพวกคอลลาเจนเดี๋ยวนี้มันก็จะกลายเป็น hydrolyzed คอลลาเจนแล้วนะครับ ก็คือเป็นคอลลาเจนที่ถูกย่อยแล้วบางส่วนนะครับ ให้กลายเป็นเปปไทด์เล็กๆ อย่างเช่นนะครับ ถ้าใครจะดูตัวอย่างก็พิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วเข้าไปดูหลังกล่องนะครับของคอลลาเจนที่ผมใช้ในคลินิกก็ได้ มันจะเขียนว่าเปปไทด์คำว่าเปปไทด์ก็คือมันจะมีตั้งแต่โมเลกุลเล็กสุดก็คือโมโนเปปไทด์ลงมาคือไดเปปไทด์แล้วก็ไตรเปปไทด์เนี่ยก็คือไล่ทีละหนึ่งโมเลกุลสองโมเลกุลสามโมเลกุล อันนี้คือถูกย่อยแล้วทำให้การดูดซึมง่ายดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนะครับคนแก่นะครับที่การดูดซึมไม่ดีก็จะสามารถดูดซึมคอลลาเจนพวกนี้เข้าไปได้โอเคถ้าเราอายุเพิ่มขึ้นแล้วเราอยากจะกินนะเพราะว่าเราดูดซึมจากโปรตีนจากมื้ออาหารได้จำกัดโอเคอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่น่าจะกินอีกข้อหนึ่งแล้วกันใครจะกินคอลลาเจนก็คือต้องการเสริมความงามเป็นพิเศษอย่างเช่นบางคนอาจจะ boost ผิวตัวเองนะครับอาจจะกินคอลลาเจนวันละห้าถึงสิบกรัมนะเพื่อบำรุงผิวบำรุงผมบำรุงเล็บอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับหลายคนบอกว่ากินคอลลาเจนแทนอาหารมื้อหลักได้ไหมผมจะไม่แนะนำเพราะว่า ร่างกายเราเนี่ยหัวจรดเท้ามีอวัยวะเยอะมาก ต้องการกรดอะมิโนทั้งหมด ยี่สิบสอง ชนิด ซึ่งในคอลลาเจนที่เราเห็นเป็นซองๆ หรือเป็นเม็ดเนี่ยมันมีกรดอะมิโนไม่ครบ ยี่สิบสอง ชนิดนะฮะแนะนำให้กินโปรตีนจากอาหารมื้อหลัก สองถึงสาม มื้อ แล้วเติมคอลลาเจนเข้าไปดีกว่านะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับ ใครกินคอลลาเจนอยู่ยี่ห้อไหนก็ตาม สามารถถ่ายรูปส่งมาในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่เคยเห็นเลย อยากเริ่มเรียนรู้นะครับ ก็แนะนำว่าพิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วเดี๋ยว Facebook ส่งลิงก์ให้เป็นตัวอย่างผมแล้วลองไปดูเทียบเคียงซิว่าสามารถหาซื้อในท้องตลาดยี่ห้ออื่นที่สูตรใกล้เคียงกันได้หรือเปล่านะครับ รักทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นนะครับ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นครับ คำอวยพรนี้ส่งถึงทุกคน สวัสดีครับ